วันนี้เราอยู่ที่นอร์เบิร์ตโฮมนะครับที่เขาใหญ่แวบเดียวนะครับจากกรุงเทพมาเขาใหญ่อีกแล้วนะครับก็มาธุระเรื่องบ้านแหละครับไม่มีอะไรมากแล้วก็มาเจอกับเมนูแรกกันก่อนเลยก็คือซุปผักโขมนะ
ชิมชิม เป็นไงบ้าง
อืมร้อนๆเดี๋ยว อืม อืม ใช้ได้
ฮะ
ใช้ได้ใช้ได้
เขาเจ้าของเขาเป็นฝรั่งไงเขาทำเอง
ถ้ามีสองช้อนสามช้อนต่อนี้คือใช้ได้มากเลย
จริงว่า
อืมอันนี้ไส้กรอก homemade ชิมก่อนนะ
เออวางผิดอ่าโอเค
อ่ะ
ตัดให้คิมคำนี้ <laughs> ตัดให้คิมคำนี้
อืม อืม อืม
โอ้ตัดชิ้นเล็กมาก
อืม แค่นี้พอ
เล็กไป
<laughs>
ทำไมขนาดนี้เอามาเอามามาก่อน
เอาอีกป่ะเอาอีกป่ะ อืม
ชิม
อืมอืม อืม
อืม
นะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยนะ
ก็มันบดอร่อย
หนังกรอบ อืมหนังกรอบอันนี้เขาทำเองใช่ไหมที่เนี่ย
อืม
ถ้าเราดูเราดูจากในนั้นรายละเอียดเขา
อืม อืม
เอาไหน
มันบดอร่อย
มันบดใช่ป่ะอ่ะ
ชิมเนี่ย
มาชิมเลย
เป็นไง
อืม
อืม
มันมีเครื่องเทศของเขาด้วยหรือเปล่าเนาะ หอมอะ
ชิมนี่ก่อน
แล้วนี้ต่อไปนี่คืออะไร
ชิมน้ำ ชาผลไม้ครับ
อันนี้คือชาผลไม้นะครับ
เป็นไงบ้าง
อืม ถูกใจเลยครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศความสวยงามของซุปผักโขมที่เราทานหมดแล้วนะครับเกลี้ยงเลยอร่อยมาก และเมนูต่อมาครับแฮมเบอร์เกอร์ จริงๆว่าต้องถึงข้างบนเนาะแต่ว่าเรากลัวจะไม่ถนัดเราก็เอางี้เลย
เอียงตามเอียงตาม
อ่าเอียงตาม
เอียงตาม
เราแค่ให้ ชิมให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
อุ้ยขนมปังกรอบมาก
โอ้ นี่ขนมปังเขาทำเองเปล่า
ใช่กรอบมากเลยอ่ะชิมดิ เอียงมาก
อืม
มันรสยังไงอ่ะ ตัดมาชิมคำหนึ่งจะได้รู้ มา
อธิบายไม่ถูกแต่ชอบ
ตัดมาเดี๋ยวชิมให้
อ่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เป็นไง
อืม อืม
ใช้ได้ไหมขนมปังกรอบอร่อยหอมเลย
อร่อยอ่ะ
อืมคืออร่อยเลยอ่ะ
อืมขนมปังกรอบจังเลยอ่ะ
อืม
รสมันกำลังดีเลยเนาะ มีคำ
อืม
เดี๋ยวร้าน ร้าน
อืม
อืมกินใหญ่เลยคุณ
อืม
ร้าน
อืม
นอร์เบิร์ตโฮม
ร้าน นอร์เบิร์ตโฮมนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับมิวินเทอร์
อืมเป็นร้านเล็กๆเนาะ
เดี๋ยวยังไง อืม เป็นร้านเล็กๆน่ารักน่ารัก
เจ้าของเขาเป็นฝรั่งอะเหมือนเขาเป็นคนครัวเองอะ
สวย อืม คือบรรยากาศที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย คุณหนึ่งนั่งอยู่ข้างนอก เพราะว่าพอดีพาน้องแมวมาด้วยนะครับ
โอมา
เขา
ห้ามเข้า
ให้อยู่เฉพาะข้างนอกนะครับ เดี๋ยวดูถ่ายบรรยากาศข้างในเนี่ยครับเขาจะมีห้องนะครับ ห้องแอร์ข้างในนะครับ
ห้องแอร์
แต่คุณหนึ่งอยู่ข้างนอกรับบรรยากาศโอโซนระดับเจ็ดของโลก โอ้โห สูดหายใจเผื่อทุกคนแล้วนะครับแล้วก็
ได้กินอะไรปะ
<laughs> ได้กลิ่นเต็มๆเลยนะฮะ อ่า ก็สรุปแล้วก็อยู่ที่ นอร์เบิร์ตโฮมนะครับ เดี๋ยวยังไงพิกัดสถานที่นะครับ คุณหนึ่งจะใส่ไว้ที่คำอธิบายของคลิปนี้ หรือว่าใส่ไว้ด้านด้านใต้ของคอมเมนต์นี้ไว้ให้นะครับ
ให้ดูเมนูมันจริงๆเมนูเขาไม่เยอะหรอกแต่ว่ามันอ่า
อ๋อดูเมนูก่อน เมนูเขาก็น่ารักมากดูดิ เป็นไม้ๆแบบนี้นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นเล่มเหมือนหนามากเลย แต่จริงๆแล้วมีแค่สองแผ่น
ใช่ครับ
นะครับ เมนูนี่คือเมนูเขานะครับ
ส่วนมากเขาเด็ดพวกลมควันมั้งแล้วก็ไอเนี่ย
ใช่
homemade เบคอนนะอืม
ไส้กรอก เบอร์เกอร์ที่เราที่เราทานไปเนี่ยไส้กรอกเบอร์เกอร์เนื้อจริงๆมันมีอื่นๆอีกใช่ไหมแต่ว่าเราสั่งมาเท่านี้นะครับ ก็ อ่ะ
โอเคค่ะ
นะฮะรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวไปดูที่เพจเขาก็ได้ครับนะฮะเขามีอยู่ในเพจด้วยโอเค แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณหนึ่งจะทานเผื่อทุกๆคนเลยนะครับ
หิว มาจ้ะ
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ